สวัสดีครับพบผมอีกแล้วนะครับวันนี้วัฒนาพาตกปลานะครับ วันนี้จะไป ตกหมึกกันนะครับหมึกกลางคืนนะครับตกหมึกกลางคืน นะครับ นี่ก็รอเพื่อนร่วมทริปนะครับ วันนี้รออยู่หน้า โรงเรียนสาคูนะครับน่าจะโรงเรียนสาคูนะครับผม นะครับตอนนี้ฝนก็กำลังจะตกแล้วนะครับ ยังไงก็ฝาก ติดตามนะครับผลงานด้วยนะครับผมหมึกกลางคืนนะครับไม่รู้จะเป็นไงนะครับครั้งแรกนะครับกับการตกหมึกกลางคืน นะครับผมระหว่างรอเพื่อนร่วมทริปก็ รอต่อไปนะครับผม <laughs> ครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับผมงั้น เราไปชมกันเลยนะครับผมว่าผลงานคืนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ครับผมไปชมกันเลยครับ
โอ้โหเยอะถ้าน้ำมันเก็บวันนี้ ยืนยังไม่ร้อน ที่หลงไม่เยอะ มันมาว่าตรงนี้
นี่นะครับระหว่างรอน้ำเต็มนะครับ ตีลูกหมึกเล่นๆไปนะครับ2 ตัวนะครับ คืนนี้ น้ำยังไม่เต็มเลยครับ น้ำเต็มประมาณ เกือบ4 ทุ่มนะครับผม รอ ตีหมึกลูกหมึกเล่นๆไปก่อนนะครับ ครับผมยังไงก็ตามชมกันต่อนะครับ นี่ได้อีก2 ตัวนะครับนี่ครับ เก็บเข้าถุงก่อนนะครับ นี่2 ตัว 4 ตัวแล้วครับผมคืนนี้ ครับไซส์เท่าๆกันเลยครับผมมาดูกันต่อนะครับ จะได้เพิ่มอีกไหมนะครับ นี่ครับนี่ครับ หมึก ตรงนี้นะครับได้เพิ่มมาอีกตัวนะครับ นี่นะครับ ใช้เท่าเลยนะครับ มาอีกหนึ่งตัวนะครับ ยังพอหาได้ครับผมแต่ไม่ก็เยอะนะครับคืนนี้ พอหาได้นะครับ ไซส์ครับผมกำลังกินนะครับ ผมกรอบๆนะครับตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ ครับผมเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับว่าเราจะได้กันอีก ไหมนะครับจะได้เพิ่มไหมนะครับผม ไปดูกันต่อเลยครับ เก็บก่อนครับเก็บก่อนเก็บแต้มก่อน มาอีกตัวแล้วครับนี่ครับไซส์เท่าเดิมเหมือนเดิมนะครับ ครับไม่รู้ตัวที่อะไรนะครับผม นี่ครับเมื่อกี้นะครับ ครับเก็บแต้มไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ก็หลายตัวนะ ใช้ได้อยู่นะครับหลายตัวแล้ว นี่ครับ นี่ครับผม หาเรื่อยๆนะครับยังหาเพียงพอหาได้นะครับแต่ตัวไม่ใหญ่นะครับผม เอา ไปต่อกันเลยครับผม
ทำได้แล้วยัง นี่อยากใช้เก่งต้มก็ด้วยแต่ตอนนี้
วันนี้กี่ตัวกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 7ตัว8ตัวครับ
ให้รถโชว์ที่นั่นมา ไม่ต้องเบียงแน่งกันให้ เปิดฤดูกาล เอาควายโตมาท่ายกัน
ได้
เอามาต่อนั่นมาที่กันจับที่
ได้เลยครับมึกกินมึกกินมึกกิน
ได้ไปเลยนะ มันจะย่ำมันไม่ต้อง รับตัวเขา
<laughs>